สวัสดีครับ ก็มาพบกับยุทธเช่นเคยครับกับช่อง Life style by yut วันนี้ผมก็เอาสาระ ประสบการณ์ มาแชร์ให้พี่ๆน้องๆได้รับฟังกันเหมือนเดิมนะครับผม อยู่ที่ว่า พวกเรา จะเอาบทเรียนนั้นหรือข้อคิดต่างๆของ พี่ๆน้องๆที่ผมจะแชร์ประสบการณ์ให้เนี่ยเอาไปปรับปรุงปรับทัศนคติยังไงกับชีวิตประจำวัน ที่ พวกเราโดนแอปมิจฉาชีพนี้อยู่ นะฮะพวกสินเชื่อนอกระบบที่เราโดนกันอยู่ทุกวัน โอเคครับเดี๋ยว ก่อนจะเริ่มเรื่องแรก เดี๋ยวเรามาคุยกันก่อนดีกว่าครับ 3-4 วันที่ผ่านมาเนี้ยที่ผมไม่ได้ลงคลิปเนี่ย ผมรู้สึกไม่เหงาเลยนะครับเพราะว่ามีพี่ๆน้องๆเนี่ย ทักไลน์มาคุยกับผม วันละ20ท่านประมาณนี้เลยครับ ทั้งโทร ทั้งพิมพ์คุยนะฮะใครที่ไม่สะดวกโทรเนี่ยเราพิมพ์คุยกันได้นะครับผมว่างเว้นจากการ ทำงานนิดๆหน่อยๆเราพิมพ์คุยกันต่อนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับว่าผมจะไม่เข้าไปคุยนะฮะทั้งทางไลน์ทางเพจทางแชทเฟซ แล้วก็ มีทัก IG เข้ามาด้วยครับมีน้องคนหนึ่งก็โอเคครับทัก IG เข้ามาก็ได้ครับผมก็คุยหมดคือผมแค่แปลกใจว่าไม่ค่อยมีใครทัก IG เท่าไหร่นะฮะก็มีน้องคนนี้ครับที่ทัก IG เข้ามา ก็ได้คุยแล้วก็ได้ปรึกษากันของแต่ละคนว่าเราจะทำยังไงกันดี โดนแบบเนี้ยกู้มาแบบเนี้ย ไม่ได้กดยืนยันเลย ทำไมเงินเข้ามา อีกแล้ว คำนี้ผมได้ยินมาเป็นร้อย คำพูดของแต่ละคนนะฮะ แล้วที่ผ่านมาเนี่ยเขาก็ผ่านกันมาได้ โอเคครับเดี๋ยวผมไม่อยากเกริ่นนานเดี๋ยวเอา เริ่มจาก ท่านแรกก่อนเลยนะครับผมเป็นประสบการณ์ของคุณป้าสุนะฮะจากจังหวัดพิจิตร เอาเป็นว่าเมื่อวาน ช่วง ประมาณ 10:30 น.ผมได้คุยกับป้าเนี่ยครึ่งชั่วโมงเต็มๆนะครับผมจนถึง 5 โมงเช้า ผมเห็นโทรศัพท์แล้วล่ะครับว่ามีโทรเข้ามาเนี่ยประมาณ 2-3 สายติดๆเลยเป็นชื่อเดิมเลยนะฮะ เขาชื่อคุณป้าสุครับคุณป้าสุโทรเข้ามา ผมยังติดธุระอยู่นิดๆหน่อยๆพอแกวางสายปุ๊บยุดรับสายยุดโทรหาทันทีนะครับผม คำแรกที่ผมได้ยินจากคุณป้าก็คือเป็นไม่ใช่คำนะครับเป็นเสียงร้องไห้ เป็นเสียงร้องไห้นะครับ โอ้ผมก็เริ่มเศร้าแล้ว เริ่มเครียดตามแล้ว แต่ก็จะพยายามคุยกับป้า ปรึกษา ให้คำแนะนำคุณป้าสุร้องไม่หยุด มันจะเป็นการคุยกับผมไม่รู้เรื่องถ้างั้นแล้วผมก็ต้อง ค่อยๆบรรเทาให้ป้าบรรเทาลงนะผมก็บอกว่าคุณป้าหยุดร้องก่อน ไม่งั้นคุณป้าจะคุยกับผมไม่รู้เรื่อง คุณป้าเริ่มนิ่งเริ่มสงบลงนะฮะ อ่ะเริ่มต้นเลยนะคุณป้าเนี่ย ไปกู้แอปไหนมา โดนมาเท่าไหร่ครับคุณป้าบอกว่าตอนนี้ยอดอ่ะมันตอนแรกอ่ะป้าก็ไม่ได้ตั้งใจหรอกป้ากู้แค่แอปเดียวป้าจะเอาแค่ 2-3 พันแค่ 2,000 เท่านั้นแล้วป้าจ่ายไหว คุณป้า เริ่มกู้ก็พวกสินเชื่อฉับไวแล้วทีเนี้ยมันมีแอปอื่นโผล่เข้ามาเหมือนทั่วๆไปที่เราโดนกันนะครับ แล้วยอดตอนนี้คุณป้าเท่าไหร่ครับ 3-4 หมื่นแล้วอ่ะน้องยุทธ 3-4 หมื่นแล้วป้าจะทำยังไงอ่ะป้าร้องไห้ไม่หยุดอีกแล้ว ผมก็บอกคุณป้าใจเย็นนิ่งแล้วฟังผม ป้าหยุดร้องก่อน หยุดร้องก่อน แต่ยังไม่หยุดนะครับยังพูดขึ้นมาอีกถ้าหยุด ไม่รับสายหรืออะไรใดๆจากป้า เนี่ยป้าจะฆ่าตัวตายอยู่แล้ว จริงๆป้าจะผูกคอตายเนี่ยอยู่หน้าบ้านด้วยซ้ำ ผมก็นิ่งไปพักหนึ่ง โอเคป้า ช่างมัน ป้าห้ามผูกคอตายเด็ดขาด ชีวิตคนเรามันสำคัญ แล้วป้าผูกคอตายไปแล้วป้าจบที่ชีวิตป้าแล้วคนข้างหลังป้าล่ะ คนที่รักป้าล่ะ คนที่ป้าดูแลล่ะแล้วเขาจะอยู่ยังไง แล้วผมก็ถามว่าป้าแล้วป้าตอนนี้ทำอะไรครับทำงานอะไรเอ่ยคุณป้าบอกผมว่าคุณป้า ขายของขายเครื่องดื่ม แล้วเป็นไงมั่งครับคุณป้าตอนนี้ขายดีไหม ผมก็คอยถามคอยพูด ให้คุณป้าสบายใจขึ้นป้าบอกว่าป้าไม่ได้ขายแล้วอ้าวทำไมล่ะครับป้า ป้าเครียด ป้านอนไม่หลับมาหลายวันหลายคืนนะเนี่ยป้าไม่อยากทำอะไรทั้งนั้นเลย อ้าวป้าทำไมล่ะครับก็มีการโทรทวงข่มขู่ของพวกมิจฉาชีพต่างๆ นะครับ ทุกคนเจอแบบนี้หมด ทำให้เครียด จิตตก ผมก็เลยบอกว่าป้าไม่ต้องรับสายมาแล้วนะแล้วป้าหยุดโอนได้แล้วนะ เงินที่ป้าโอนให้พวกมันเนี่ยที่ป้าไปหากู้หนี้ยืมสินมาเนี่ย เราเก็บไว้นะป้า นะเอาไว้ใช้ปีใหม่ เอาไว้ใช้ลงทุนขายของป้าฟังยุทธนะ ถ้าป้าได้ดูคลิปนี้อยู่ ผมหวังว่าตอนนี้ป้าโอเคขึ้นแล้ว นะครับหลังจากที่เราได้คุยกันตอนนั้น ป้าบอกว่าถ้างั้น จะให้ป้าเนี่ยขายของอ่ะป้าจะขายได้ไงอ่ะ พวกเพื่อนๆญาติๆเนี่ยไม่เข้าใจป้าเลย ป้าก็ไม่กล้าไปขายของป้ากลัวไปหมดทุกอย่าง เพราะว่าเขามีการโทรไอ้พวกนี้มีการโทรข่มขู่ไปทางญาติพี่น้องเพื่อนๆเขา ป้าก็เครียดป้าไม่กล้าไปขายของ ถ้างั้นเอาอย่างนี้คุณป้าหยุดนิ่งก่อนแล้วห้ามรับสายมันเด็ดขาดคุณป้าบอก ได้ได้ได้จะเชื่อฟังผมแล้วก็ไม่รับสายใดๆทั้งสิ้นยิ่งรับยิ่งแย่ยิ่งจิตตกยิ่งเครียด ไม่เป็นอันทำอะไรกินเลย นะ คุณป้าสุฟังผมด้วยนะครับถ้าได้ดูคลิปนี้นะครับ แล้วคุณป้าก็ทำตาม ป้าหยุดพัก ช่วงนี้ สักพักหนึ่งแล้วปีใหม่ค่อยเริ่มต้นใหม่ นะฮะ แล้วตอนนี้ จากที่เราคุยได้แนะนำกันเนี่ยคุณป้าก็ไปแจ้งความ คุณป้าได้ไปแจ้งความผมก็ขอขอบคุณผ่านช่อง YouTube ด้วยนะครับผม ขอบคุณ สถานีตำรวจนะครับสน.หนองสโหนนะครับ ตำบลเนินปออำเภอสามง่ามจังหวัดพิจิตรด้วยนะครับผมขอบคุณเจ้าหน้าที่ตำรวจทุกท่านนะครับผมที่ช่วยรับแจ้งความ ของคุณป้าสุนะครับผมขอบคุณด้วยใจอย่างมากครับด้วยความจริงใจเลยนะครับผม คือตอนนั้นน่ะ เขาจะไม่รับแจ้งความป้าสุนะครับผมก็ได้แนะนำป้าป้าต้องพูดแบบนี้อย่างนี้อย่างนี้ คือหลักฐานป้าบอกว่าป้าไม่เพียงพออะไรอย่างงู้นอย่างนี้ป้าไม่ต้องไปสนใจป้าเข้าหาแล้วไปแจ้งความก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากันว่าตำรวจเขาจะแนะนำแบบไหนอะไรยังไง นะฮะคุณป้าได้เอาหลักฐาน พวกข่มขู่ ข้อความอะไรต่างๆด้วยมือถือ เข้าไปอย่างเดียวคุณป้าไม่ได้ใช้เอกสารอะไรใดๆทั้งสิ้นเลย ไม่ได้ปริ้นเปิ้นอะไรเหมือนชาวบ้านเขาอะคุณป้าเอามือถือเข้าไปแล้วเนี่ยเป็นอย่างเงี้ยมันขู่มาแบบเนี้ย จะให้ป้าทำไงป้าแจ้งความได้ไหมเนี่ยหลักฐานป้าก็มีโอนเข้าไปแต่ทีนี้มันสุดๆแล้วป้าโดนแบบนี้ ตอนแรกยังไม่รับแจ้งความนะครับ มีการคุยได้อบรมนู่นนี่นั่นกับป้า ก็ไม่เป็นไรครับเป็นเรื่องธรรมดาที่ตำรวจเขาจะ ได้พูดหรืออบรมหรือแนะนำอะไร กับ พวกเราที่เราไปแจ้งความร้องทุกข์ก็ไม่เป็นไรนะครับ แล้วทันใดนั้น มีสายโทรเข้ามาจากมิจฉาชีพ เป็นผู้หญิง ป้าก็ยื่นโทรศัพท์ให้คุยเลย ก็เนี่ยครับถึงได้รับแจ้งความกันง่ายเลยทีนี้ มันโทรด่าตำรวจไปหมดไม่สนหรอก ว่าจะเป็นตำรวจหรือเป็นใคร เนี่ยครับมันโดนต่อหน้านี่ไงให้ตำรวจคุยเลยตำรวจก็คุย นะฮะ แต่พูดกันไม่รู้เรื่องด้วยซ้ำ มันโทรด่าอย่างเดียวนี่แหละครับก็ ขอบคุณตำรวจของสน.นี้มากนะครับหนองสโหนนะครับผมเนินปออำเภอสามง่ามจังหวัดพิจิตรผมขอบคุณด้วยใจมากๆครับที่รับแจ้งความให้ป้าและตอนนี้ป้าก็ ชื่นใจขึ้นเลิกฆ่าตัวตายนะป้านะ ผมยังเสียวๆอยู่เลยครับป้า ถ้าผมไม่รับสายแล้วป้าจะทำอะไรไหมป้าจะฆ่าตัวตายไหมเนี่ย ถ้าผมไม่โทรหาป้าป้าจะฆ่าตัวตายไหม นะฮะผมก็ยังคิดถึงข้อนี้อยู่เลย ที่ผมได้โทรหาป้า นะครับ ผมก็ยังเสียวๆก็เดี๋ยวผมจะคอยติดตาม เรื่องราวของป้าผมจะคอยทักหาป้าตลอด ป้าก็โอเค อย่าลืมทักหาป้านะแล้วผมก็สัญญากับป้าไว้แล้วถ้าผมมีโอกาสได้ไปจังหวัดพิจิตรผมก็จะไปหาป้าก็ขอโอบกอดป้าสักทีนึงนะที่ป้าได้เชื่อฟังยุทธแล้วป้าไม่ฆ่าตัวตาย นะครับมันสำคัญนะครับป้า นะดำเนินชีวิตต่อไปนะป้าแล้วก็ขอให้ป้าเนี่ยช่วงปีใหม่เปิดร้านขายของเร็วๆนะครับผมนะ ถ้าป้าขายอะไรที่มันแบบว่ามันเป็นของแห้งอะไรด้วยก็ได้เดี๋ยวผมจะอุดหนุนถ้าป้าสุฟังผมอยู่นะครับผมก็อันนี้ก็เป็นเรื่องราวของป้านะครับก็มันจะเป็นประสบการณ์ที่ดีๆกับพี่ๆน้องๆหลายๆท่าน นะครับว่าป้าได้ไปแจ้งความแล้วเห็นไหมป้าได้แจ้งความ แล้วก็ได้ยืนยันความบริสุทธิ์ใจให้ ญาติพี่น้องและเพื่อนๆเขาแล้วตอนนี้นะฮะก็เดี๋ยวผมจะติดตามอัปเดต เรื่องราวของป้าสุจากจังหวัดพิจิตร ให้เพื่อนๆได้ฟังในคลิปหน้าต่อไปหรือผมจะส่งไปทางไลน์นะครับ ที่เพื่อนๆแอดไลน์กันเข้ามาตอนนี้ผมว่า ไลน์เพื่อนๆเนี่ยก็จะ น่าจะเกือบพันแล้วครับที่แอดเพื่อนผมอยู่ ถ้าผมมีข่าวสารหรือข้อมูลดีๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะส่งแอดไลน์เข้าไปแชร์ให้เพื่อนๆในไลน์นะครับผม ก็โอเคครับเดี๋ยว เรื่องราวของป้าผมยังติดตามเหมือนเดิมแล้วก็ผมจะคอยทักหาป้าไม่วันนี้หรือพรุ่งนี้นี่แหละผมจะทักหาป้าว่าป้าเป็นไงบ้าง นะครับผมก็จะมาอัปเดตเรื่องราวให้เราได้คุย ได้รับฟังปรึกษากันอีกทีนึงเป็นแนวทางดีๆนะครับผม ส่วนเรื่องราวของพี่คนที่สองนะครับผมก็จะเป็น พี่วิ จากจังหวัดพัทลุงนะครับผม อันนี้มาจากภาคใต้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวผมแชร์ให้ฟังว่า ผมโทรหาพี่วิเนี่ยผมถามก่อนเลยพี่วิกู้แอปไหนมาเขาบอกว่ากู้ให้ดีๆผมก็เลยถามว่า ยอดเท่าไหร่ครับพี่วิ ก็ประมาณ 20,000 กว่าแล้วแหละ แล้วผมก็แซวพี่เข้าไปว่าพี่วิ แล้วแอปกู้ดีๆตกลงตอนนี้ดีไหม แล้วสินเชื่อมีความสุขเนี่ยตอนนี้มีความสุขไหมพี่วิขำ พี่วิขำออกมา ก็โอเคครับผมก็ดีใจที่แกขำอะนะผมก็จะคอยพยายามคุยแบบ ไม่อยากให้เขาเครียดอะครับคือเรื่องราวมันเครียดอยู่แล้วอะ เขาก็ขำออกมา อุ้ย ไม่มีความสุขเลยแอปมีความสุขอะไรเนี่ยสินเชื่อมีความสุขไม่สุขอย่างที่คิดเลยแล้วแอปกู้ดีๆไม่ได้ดีอย่างที่คิดเลย แล้วตอนนี้ ทำยังไงครับ ตอนนี้ยังไม่ได้ทำอะไรเลย โทรมาหายุทธก่อนแล้วเอาไงกันดีอะไรประมาณนี้นะครับเราก็ได้คุยกันแล้วเนี่ย แล้วผมถามว่าพี่วิแล้วตอนนี้พี่วิจ่ายยัง เฮ้อไม่จ่าย ก็ได้ดูคลิป ของยุทธก็ไม่จ่ายแล้วอะ เป็นเดือนแล้วอะเกือบอีก3วันเกือบเดือนอ้าวพี่วิแล้วพี่วิทำยังไง ก็ไม่รับสายไงก็ดูในคลิปไง ก็ไม่รับสายไม่ต้องติดต่อมันไง อ้าวแล้วเขาไม่โทรผมก็ถามต่อเลยนะผมอยากรู้ไง อ้าวพี่วิแล้วญาติพี่น้องอ่ะ มันก็โทรหาแม่พี่แล้วแม่พี่ว่าไงอ่ะ แม่พี่บอกว่า เอาตังค์ไปใช้หนี้มันให้จบๆเถอะ นะ พี่วิก็บอกว่า ก็ดูคลิปมาเนี่ยใช้หนี้มันไม่จบ มันก็โอนเข้ามาอีกเนี่ยเห็นไหมที่มัน ยอดตอนแรกมัน 2-3 พันเองแล้วเข้ามาอีก3แอปอ่ะลูกย่อยมันอ่ะ เขาก็เล่าให้แม่ฟังนะ เขาก็เลยไม่โอนเขาดูคลิปตั้งแต่แรกก็บอกว่าไม่โอนก็ไม่โอน แล้วตอนนี้ยังโทรมาไหมพี่วิ มันก็โทรมาอยู่อย่างนี้แหละเอาแล้วพี่ทำไงอ่ะ ไม่รับช่างมันไม่สนใจมันจะไปรับมันทำไมเครียดตาย เอ้าแล้วตอนแรกพี่ทำไงอ่ะตอนแรกเครียด พี่เขาเครียดตอนแรก นอนไม่หลับเลยแล้วตอนนี้อ่ะ ยังนอนไม่หลับอยู่ยังมีโทรมาอยู่ แล้วโอนไหมยังไงก็ไม่โอนเนี่ยพี่วิเล่าให้ผมฟังงี้นะครับก็ได้ดูคลิปยุทธแล้วก็ทำแบบเนี้ย ก็ไม่โอนอ่ะก็อธิบายให้ญาติๆฟัง แต่ผมต้องบอกก่อนว่าญาติๆแต่ละคนไม่เหมือนกันนะ ค่อยๆคุยค่อยๆอธิบายกันไป ญาติบางคนก็เข้าใจบางคนก็ใช้เวลานิดนึงนะ ยอมคุยกันนะ เพราะเราโดนแบบนี้เราต้องแก้ไขด้วยตัวเองอ่ะมาถึงเรื่องราวของพี่วิต่อนะ แล้วผมถามว่า ทั้งเดือนเนี่ยแล้วมันยังโทรมาอีกไหมโทรมาอยู่เบาลง เบาลง ไม่เหมือนแต่ก่อน 10-20 สายโทรมาอยู่อย่างนั้นแหละแต่ก็ไม่รับสาย ยอด 20,000 กว่าช่างมันบิดไปเลย นะ บิดไปเลย แล้วผมถามว่ามันมี ทวงข่มขู่ยังไงบ้าง ก็เดี๋ยวเรื่องขึ้นลงขึ้นศาลนะ จะเอาไปถึงส่วนกลางเลยนะชื่อเราเนี่ย ข้อมูลเราเนี่ยถึงส่วนกลาง ผมก็ถามว่าส่วนกลางไหนอะพี่วิ พี่วิบอกว่า พี่วิไม่ได้พูดอะไรพี่ก็หัวเราะพี่วิหัวเราะฮามากแล้วเขาบอกว่า พี่ก็ไม่รู้ส่วนกลางไหนนี่ พูดเป็นภาษาใต้นะครับผม อันนี้ผมชอบมากครับภาษาใต้นี่เป็นภาษาที่สวยงามนะครับผม มีเพื่อนเยอะเลยเพื่อนคนใต้ พี่เขาก็บอกว่าส่วนกลางอะไรก็ไม่รู้ ไม่สนใจ แล้วบอกว่าข่มขู่ พี่วิว่า จะไปขึ้นศาล ผมก็บอกว่าขึ้นศาลไหนอะพี่ ไม่เห็นมีเลยศาลพระภูมิหรือเปล่า ไม่เห็นมันมาเลย เขาบอกว่าจะเอาคนมาลงพื้นที่มาหาพี่ผมก็เลยถามว่า หัวเราะนะครับผมถามพี่วิว่าพี่วิ แล้วพี่รอมันเนี่ยให้มาหาเนี่ยมาลงพื้นที่มาหาพี่เนี่ยจะมาเคลียร์เรื่องเงินพี่ 20,000 กว่าบาทเนี่ยมันมายัง พี่รอเกือบเดือนแล้วนี้ ยังไม่มาเลย เป็นไงครับพี่เขาบอกว่ายังไม่มาเลยอ่ะเขารอตั้งนานแล้วเนี่ย เมื่อไหร่จะมาลงพื้นที่อะไรประมาณเนี้ย คือพี่เขาแบบ ใจเขาสบายใจขึ้นเข้าใจไหมครับเขาได้คุยกับครอบครัว มีแบ็คอยู่ข้างหลังคุยกับครอบครัวและแจ้งตำรวจแล้ว นะครับได้คุยกับญาติๆเพื่อนพี่น้อง เข้าใจหมดอันนี้ก็เป็นแนวทางนะครับ แนวทาง ที่เราจะช่วยกันนะครับ ส่วนคนอื่นที่ ยังคุยกับญาติพี่น้องยังกล้าๆกลัวๆนะครับผมถึง ยังไงก็แล้วแต่ผมขอให้คุยกันบ้าง นิดนึงก็ยังดีนะครับผม มันจะเหมือนน้ำค่อยๆกัดเซาะหินนะครับโขดหินไปเรื่อยๆเรื่อยๆเดี๋ยวเขาก็จะเข้าใจแล้วก็เรื่องราวทุกอย่างมันก็จะเบาลงนะครับผม โอเคครับอันนี้ก็เป็นเรื่องราวของพี่วิ ที่พี่วิผ่านมาได้นะครับผมคือไม่ต้องจ่ายมาแล้ว 20,000 กว่าแล้วคือพี่วิบอกว่ามันแรกๆมันก็จ่ายได้หรอกหลังๆมามันก็สุดแล้ว ก็อย่างว่าครับคนเราถ้ามันไม่สุดจริงๆอ่ะ มันไม่หาทางออกแบบนี้หรอกครับ มันต้องทำอ่ะครับมันต้องทำแล้วเราต้องคิดว่าเราจะต้องทำอะไรสักอย่างแล้วไม่งั้นมันไม่จบนะฮะ ใครที่โทรหาผม ผมอยากให้จบตรงนั้นนะครับ จบที่โทรหาผม ห้ามโอนเด็ดขาด อันนี้ผมไม่สนับสนุนนะฮะ ส่วนคนที่ เพิ่งเจอ นะครับก็อย่าเพิ่งเครียด ก็เดี๋ยวเราได้ทักคุยกันนะครับผมก็ทักไลน์มาเหมือนเดิมนะครับผมก็จะให้ ช่องทางการติดต่อ ที่ใต้คลิปนะครับผมกดตรงสามเหลี่ยมแล้วก็จะเห็นใต้คลิปก็มีเฟซเพจไลน์นะครับผมก็ทักกันเข้ามาได้นะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ผมก็สั้นๆนะครับผมก็เอา วิธีแนวทางของ คุณป้าสุ กับพี่วินะครับผม เป็นแนวทางให้เราได้ปรับใช้ โอเคครับ สุดท้ายนี้นะครับผมก็ ขอให้พี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับผม ใช้ชีวิตอย่าประมาทนะครับผม ในวันปีใหม่นะครับเพราะเรายังมีคนที่รักคนที่ต้องดูแล หรือคนที่ห่วงใยเราอีกมากก็ใช้ชีวิตอย่าประมาทในช่วงปีใหม่นะครับผมแล้วก็อะไรที่มันพลาดไปผิดพลั้งไป ให้ทิ้งไปกับปีเก่าช่างมัน ทุกคนมีสิทธิ์เริ่มต้นใหม่ได้ กับปีใหม่ นะครับผม และอย่างมีน้องทักมาเมื่อสักครู่แวบๆทำไม พี่ยุทธถึง ต้องมาแบกรับ ความทุกข์ความเดือดร้อน ของคนอื่นด้วยคนที่ไม่รู้จัก เป็นพันเป็นหมื่น คนขนาดนี้หรืออนาคตข้างหน้าอาจเป็นแสนคน ผมก็เลยผมไม่รู้จะตอบว่าไงนะครับผมก็เลย ตอบไปว่า มันอาจจะเป็นความสุขของผมก็ได้ที่ผมได้ทำแบบนี้นะครับผม ถามว่าจะมาผมแบกรับความทุกข์อะไรไหมคือผมคิดว่า พี่ๆน้องๆอ่ะ กำลังแบกกันอยู่ ผม แค่คนที่มาช่วยพยุงแล้วก็ช่วยแบกของลง ทีละนิดทีละนิด ให้มันเบาลงมากกว่า นะครับผม มันเป็นความสุขของผมอีกอย่างหนึ่ง นะครับที่ อยากช่วยแล้วก็มันเป็น ผมจะพูดยังไงอ่ะ คือผมเกลียดพวกมิจฉาชีพมากกว่าครับผมถึงได้มาทำแบบนี้ คือผมไม่ชอบไอ้พวกนี้ที่มันมาหากินกับเราง่ายเกินไปมาหลอกลวงง่ายเกินไป ก็โอเคนะครับก็ขอให้พี่ๆน้องๆทุกท่าน มีความสุขกับวันปีใหม่ เริ่มต้นปีใหม่กับชีวิตใหม่ๆนะครับผม นะแต่ผมก็ยังเป็นยุทธคนเก่านะครับทักหาผมได้นะครับผม ว่า เป็นยังไงบ้างไปเที่ยวไหนกันมาบ้างเนี่ย เม้นมาหน่อยนะครับผม ดีใจนะครับว่าได้ไปเที่ยวกันมีความสุขกันทุกคนนะครับผม ก็ อยากให้พี่ๆน้องๆทุกคน อย่าทุกข์นะครับมันปีใหม่แล้วอยากให้ทุกคนมีความสุขนะครับไอ้พวกมิจฉาชีพอะไรพวกนี้ไม่ต้องไปรับสายนะครับ ใช้ชีวิตให้มีความสุขกับญาติๆพี่น้องคนที่เดินทางไปต่างจังหวัดก็ขอให้เดินทางอย่าง สวัสดิภาพปลอดภัยแล้วก็กลับมาทำงานกันเหมือนเดิมนะครับผมโอเคครับสำหรับวันนี้ยุทธก็ขอลาก่อนครับขอบคุณมากนะครับพี่ๆทุกท่านที่เข้ามารับฟังรับชมคลิปของ Life Style by ยุทธนะครับผมถ้าใครไปเที่ยวไหนก็ ส่งรูปมาให้ผมดูหน่อยนะครับผมว่าไปเที่ยวไหนกันมานะครับผมทักเฟซ ส่งรูปมาทางไลน์ก็ได้ครับผม ให้ผมอิจฉาเล่นหน่อยครับ โอเคครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย